มันขึ้นว่าสด
ใช่
ก็พูดได้เลยใช่ไหมคะ
มาแล้ว ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่อทิตาคลินิกนะคะ สาขาปิ่นเกล้าค่ะ มาทำฟิลเลอร์ปาก ก็คุณหมอมือเบามากนะคะ แล้วก็เอาแบบมาให้คุณหมอดูก็คือคุณหมอจะแนะนำดีมาก แนะนำก่อนที่เราจะฉีด แล้วเราก็ตัดสินใจว่า งบเราเท่าไหร่อะไร แต่ว่าคุณหมอก็จะแนะนำในงบที่เรา
มี <laughs> ใช่
มีที่เรารับได้
เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆเข้ามาชมแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวรอเพื่อนๆแบบ
ใช่จะมีคนดูอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อโอเค
สวัสดีสมาชิกนะคะเดี๋ยวเรากดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ วันนี้เรารีวิวเคสฟิลเลอร์ปากนะคะ ตอนนี้หลังฉีดเสร็จทันทีนะคะเห็นน้องชัดๆไหมคะ เห็นปากไหมคะให้เพื่อนๆเล็งโฟกัสที่ปากนะคะก็
ค่ะ
ตอนนี้นะคะฉีดฟิลเลอร์ปากไปนะคะแล้วก็หลังฉีดเสร็จทันทีจะเห็นว่าไม่บวมไม่ช้ำนะคะวันนี้เราใช้เทคนิคเป็น blunt cannula เป็นการใช้เข็มทู่เพื่อฉีดปรับแต่งริมฝีปากนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ให้น้องบรรยายความรู้สึกอีกรอบหนึ่งนะคะเริ่มต้นจากดูรีวิวหมอมานานหรือยังคะ
นานนานมาก
นานแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าหลังจากที่เราฉีดไปเลยเนี่ย น้องสวยเลยทันทีเห็นไหมคะว่าปากน้องสวยเข้ารูปขึ้นเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่มีรอยบวมรอยช้ำเลยนะคะ
ค่ะ
อาจารย์เก่งไหมคะ
เก่งค่ะ
เก่งเลย
อาจารย์แนะนำดีมาก
ค่ะแล้วก็คุมงบเหมือนที่บอกไหมคะ
คุมงบค่ะ
อยู่ในงบที่บอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำออกมาแล้วปลื้มเลยไหมคะ
ปลื้มค่ะจากเดิมที่คือปากบางแล้วก็เริ่มแบบมีร่องแก้มมันจะแบบคว่ำๆหน่อยเหมือนเวลาเราทำหน้าเฉยๆอ่ะเหมือนคนแบบ
ดุใช่ไหม
เหมือนคนดุ
เพราะปากน้องคว่ำเยอะนะคะ
ใช่ ค่ะ
เห็นไหมคะนี่ในเคสนี้หมอแก้ไขนะคะแล้วก็ฉีดเป็นยกมุมปากแล้วก็แก้ไขหน้าตกหน้าคว่ำด้วยในคราวเดียวกันเลยนะคะ
ค่ะ
ในเคสของน้องเราใช้ฟิลเลอร์เป็นจูวิเดิร์ม
จุยเดิม
ค่ะเป็นของอเมริกานะคะซึ่งแบรนด์ของเราเนี่ยได้รางวัลนะคะเป็นตัวนี้นะคะเป็นรางวัลให้น้องโชว์ให้เพื่อนๆทางบ้านดูด้วยเลยนี่เลยนะคะ
นี่ค่ะ
นี่นะคะเขียนตรงนี้เลยนะคะว่าอทิตาคลินิกชัดเจนนะคะปีล่าสุดก็คือปี 2021 นะคะได้ต่อเนื่อง 6 ปีซ้อนนะคะ ประทับใจไหมคะคนไข้
ประทับใจค่ะ
ประทับใจเลยนะคะก็ เห็นไหมคะว่าหลังทำเสร็จสวยเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าหมอก็ปลื้มเลยนะคะเห็นแล้วสวยแล้วก็ดีใจที่คนไข้เนี่ยให้รีวิวนะคะแล้วก็สำหรับสมาชิกที่สนใจนะคะก็เข้ามาปรึกษาเราได้อยากแนะนำเพื่อนๆให้มาไหมคะ
ค่ะ แนะนำให้มาเลยค่ะเพราะว่าพยาบาลก็มือเบาตอนฉีดยาชาก็ไม่เจ็บ แล้วก็โอนจองได้ของแถมด้วยค่ะ
<laughs> อันนี้โอนจองมาแล้วใช่ไหมคะได้ของแถมไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ เรียบร้อย
ได้แจกจริงใช่ไหมคะ
ได้แจกจริงค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็ฝากรีวิวสวยๆดูปากคนสวยไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราซูมเข้าไปใกล้ๆดูปากชัดๆเห็นไหมคะ สวยมาก นี่นะคะ
อันนี้คือ request หมอไม่เอาปากกระจับไม่เอาปากเจอ
ใช่
ก็ได้ตามที่แบบอยากได้
request แบบไหนได้แบบนั้น
ค่ะ
มีแบบมานะของน้องมีแบบมา
มีแบบมา
ได้ตามแบบเลย สวยมากเห็นไหมคะ ปากเคสนี้
ได้ล่องแก้มไปด้วยนะคะ
ใช่ได้ร่องแก้มเป็นตัวไหมน้ำนะคะ ซึ่งมันจะช่วยเติมเต็มแล้วก็ยกหน้ายกริมฝีปากขึ้นไป จากเดิมเคสนี้เป็นปากตกคว่ำนะคะ พอเราใส่ไหมน้ำยกริมฝีปากปุ๊บ ปากมันก็ยกขึ้นให้ดูปากน้องกันชัดๆอะค่ะ สวยมากนะคะ เห็นปากตัวเองสวยไหมสวยเลยนะคะ
สวย ตอนนี้ขยับไม่ค่อยได้มันชา
<laughs> ตอนนี้คนไข้อาจจะพูดน้อยนะคะ เพราะว่าชามากนะคะ ก็ใครที่สนใจเนี่ยปรับแต่งใบหน้ามีงบจำกัดเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษานะคะ ที่อทิตาคลินิกเราขายผลิตภัณฑ์พรีเมียมในราคาประหยัดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทำออกมาสวยเลย เห็นไหมคะ เทคนิคเราเป็น advanced เทคนิคทั้งหมดนะคะ ตัวหมอเองเนี่ยเป็นอาจารย์สอนปรับรูปหน้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เลือกเฉพาะสิ่งที่ดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราลาเพื่อนๆกันนะคะ บ๊ายบายเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ